ชื่อชุติมากรลำพากรนะคะเป็นพนักง,งานบริษัทเอกชนค่ะป่วยเป็นเนื้องอกในรังไข่ก็ตอนแรกที่ก่อนที่จะรู้ว่าตัวเองป่วยเป็นอะไรก็คืออาการจะมีอาการที่ปวดท้องมากค่ะปวดท้องจนถึงท่านที่ลงไปนอนกองกับพื้นแล้วทีนี้ก็เลยไปหาคุณหมอซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณหมอบอกว่าเป็นโรคกระเพาะอาหารแต่พอตรวจไปตรวจมาจึงพบว่าตัวเองเป็นเนื้องอกในรังไข่ก็ขนาดเนื้องอกก็ประมาณ4เซนค่ะ ก็รักษาไปตามที่คุณหมอแนะนําก็คือรักษาไปตามอาการแล้วก็ในช่วงนั้นคือรู้จักในเรื่องของผลิตภัณฑ์สมนตินอยู่แล้วก็จึงไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ไปไปศึกษาว่าควรจะทานสีไหนบ้างซึ่งสีที่ทานเข้าไปก็เป็นตัววิกาสน้าตาลแล้วก็สีม่วงค่ะ3-4ส,สีก็ทานควบคู่ไปกับการรักษากับคุณหมอค่ะ ก็รักษาไปตั้งแต่ตอนนั้นที่เจอก็คือประมาณเดือนมีนาคมปี59รักษาควบคู่กันพอไปตรวจอันตราซาวอีกครั้งตอนเดือนพฤษภาปีเดียวกัน59ก็คือเนื้องอกที่เป็น4เซนนี่คือยุบไปแล้วค่ะอาการปวดท้องค่อยๆลดลงจากที่ตอนแรกปวดมากปวดบ่อยก็ประจำเดือนก็ก็คือเริ่มดีขึ้นอาการดีขึ้นจนปัจจุบันก็คือหายเป็นปกติเนื้องอกยุบเรียบร้อยแล้วค่ะ ต,วตรวจอัตราซาวไม่เจอแล้วใช้เวลารักษาจนเนื้อง,งอกอยุบประมาณ4เดือนค่ะแล้วก็ทายสเตมินต่อจนถึงปัจจุบัน